ดูดวงชาวราศีมังกร ไปบอกอะไรกับงูไว้ งูถึงตามไม่หยุดไม่เลิก นั่นไปให้คำมั่นสัญญาอะไรไว้ เป็นสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวต่างๆ The Moon ตกตำแหน่งในดวงชะตาของท่าน เขาเรียกว่ามีคำมั่นสัญญา มีมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา มีเกิดความตึงเครียด จะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง จงประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตของท่านรับทรัพย์โดยโชคดวงสุขสม สมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ไปไหนใครรัก สาวรักสาวหลง ผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี The World เกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุงในดวงชะตา ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ในการชิงไหวชิงพริบ การใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ นะผมเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา บอกได้เลยว่าโชคชะตาในช่วงนี้ท่านตกตำแหน่งถ้วยทอง นะครับจะทำอะไรก็จับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองให้คิดพลังบวกเข้าไว้ อย่าไปคิดว่าถ้าใครทำนายท่านทำพลังลบ นะผมจะเป็นไปตามนั้น บอกได้เลยว่าอย่าเป็นอย่างนั้น นะครับท่านต้องการความตกต่ำเบี้ยดินหรือยังไง ไม่ต้องการครับ เราไม่ต้องการความตกต่ำเบี้ยดิน เราต้องการพลังที่คอยปกปักคุ้มครองรักษา ถึงแม้จะเป็นพลังมืดพลังงู นะครับ แต่เราก็ควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็น นะครับ ส่วนไหนรับได้ก็รีบรับ ปัญหาของท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตตกตำแหน่งถ้วยทอง ท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ ท่านจะมีความรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ท่านจะได้โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ถ้าแต่งงานได้แล้วก็รีบแต่งได้เลย ด้วยบุญกุศลวาสนา แต่ถ้าท่านแต่งงานอยู่แล้วครอบครัวของท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง ปีศาจหมู่มารได้หลบหลีกซ่อนเร้นออกไปหมดไปสิ้น งูดำเข้ามาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษา นับทุกสิ่งทุกอย่างต้องบอกกล่าวเล่าสิบอย่าปล่อยให้นะครับไม่รู้นับเทพเทวดาฟ้าดินที่ความชูหนุนนำโชคชะตาท่านเขาก็ต้องการอะไรบางอย่างต้องการเรื่องเล่านะครับผมเขาถึงเข้าใจในตัวท่าน The Sun มันเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผัน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดแสงสว่างมนจันทราแผดเผาสิ่งชั่วร้าย มีดนะครับปักลงมาตรงกลางหลังรู้สึกเจ็บแต่ถึงเวลาต้องสู้ ถ้าไม่เจ็บจะสู้เหรอครับ ด้วยอำนาจบารมีวาสนาขี่ม้าถือธงปักลงมาที่พื้น บ่งบอกถึงท่านจะได้มีโอกาสทองโอกาสมีโชคลาภโอกาสที่จะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ท่านจะได้ไล่ลำกับผู้คนเยอะแยะมากมายสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นโอกาสประสบความสำเร็จ นะครับ รับฟังดูดวงชาวราศีมังกรต่อกันยาวๆครับ
ชาวราศีมังกรมีลักษณะเด่นคือความมุ่งมั่นอดทน และมีวินัยสูงพวกเขามักเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมีเป้าหมายชัดเจน และทำงานหนักเพื่อความสำเร็จด้วยธาตุดินที่ปกครองราศีทำให้ชาวมังกร มีความเป็นนักปฏิบัติมีเหตุผล และมีความสามารถในการจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเดือนนี้ดาวเสาร์ซึ่งงอเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีมังกร จะสั่งงออิทธิพลเสริมให้คุณมีความมุ่งมั่น และความอดทนมากขึ้น คุณจะรู้สึกมีแรงผลักดันในการทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้อย่างไรก็ตาม ควรระวังความเคร่งเครียด และการทำงานหนักจนเกินไปการหาสมดุลระหว่างงานและการพักผ่อน จะเป็นสิ่งสำคัญในเดือนนี้ ชาวราศีมังกรมีพื้นดวงที่แข็งแกร่ง และมั่นคง ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ปกครองราศีทำให้พวกเขามีความรอบคอบมีวินัย และมีความสามารถในการวางแผนระยะยาวในเดือนนี้พื้นดวงของคุณจะได้รับการเสริมพลังจากดาวพฤหัสบดีทำให้มีโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเองและสร้างความสำเร็จในหลายๆด้านของชีวิต ความสามารถในการจัดการกับความท้าทายและอุปสรรคต่างๆ จะเป็นจุดแข็งของคุณในเดือนนี้คุณจะสามารถใช้ประสบการณ์และความรู้ที่สั่งสมมาในการแก้ไขปัญหาและก้าวผ่านอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะมีโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถ ในที่ทำงานด้วยความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบที่เป็นจุดเด่นคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรือได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานที่ท้าทายมากขึ้น นี่เป็นโอกาสอันดีที่จะแสดงให้ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานเห็นถึงศักยภาพของคุณ ความสามารถในการวางแผนและจัดการของคุณจะเป็นที่ประจักษ์และอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้รับความรับผิดชอบที่สูงขึ้นอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการรับภาระงานมากเกินไปให้แน่ใจว่าคุณสามารถจัดการกับงาน ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนกลยุทธ์ ระยะยาว และการขยายธุรกิจคุณอาจพบโอกาสในการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการลงทุนในโครงการใหม่ๆ ที่มีศักยภาพแต่ควรศึกษาข้อมูลและพิจารณาความเสี่ยงอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานจะดีขึ้น คุณจะมีโอกาสในการสร้างเครือข่าย และพัฒนาความสัมพันธ์ทางธุรกิจ การทำงานเป็นทีม และการแบ่งปันความรู้กับเพื่อนร่วมงาน จะช่วยเสริมสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี และนำไปสู่ความสำเร็จร่วมกัน ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ มีแนวโน้มที่ดีด้วยความสามารถในการวางแผนและจัดการทางการเงินที่ดีคุณจะสามารถควบคุมค่าใช้จ่าย และเพิ่มเงินออมได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจมีโอกาสในการเพิ่มรายได้จากการทำงานพิเศษ หรือการลงทุนที่มีการวางแผนอย่างรอบคอบ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงการวางแผนการเงินระยะยาว และการสร้างความมั่นคงทางการเงินควรเป็นเป้าหมายหลักของคุณในเดือนนี้ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวน และปรับปรุงแผนการเงินของคุณการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน อาจเป็นประโยชน์ ในการวางแผนการลงทุน และการจัดการทรัพย์สินของคุณในระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณกำลังพิจารณาการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือการวางแผนเกษียณอายุ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีมังกรที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ คุณจะมีความมุ่งมั่นและความอดทนในการศึกษามากขึ้น ทำให้สามารถเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อน และจัดการกับงานที่ท้าทายได้ดี ความสามารถในการจัดการเวลาและการวางแผนการเรียนของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ในการเตรียมตัวสอบหรือทำโครงงานสำคัญคุณควรใช้จุดแข็งนี้ในการวางแผนการเรียนระยะยาว และตั้งเป้าหมายทางการศึกษาที่ชัดเจน นอกจากนี้คุณอาจมีโอกาสในการเข้าร่วมโครงการวิจัย หรือการฝึกงานที่จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และทักษะของคุณการเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้ จะช่วยเสริมสร้างประวัติการศึกษาของคุณ และเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในอนาคต อย่างไรก็ตามควรระวังการเรียนหนักจนเกินไปจนละเลยการพักผ่อน และกิจกรรมทางสังคม การรักษาสมดุลระหว่างการเรียนและชีวิตส่วนตัวจะช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้น และรักษาสุขภาพจิตที่ดี ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีมังกรที่ประกอบธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายเดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดและการขยายธุรกิจความสามารถในการวางแผนและการจัดการของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการเพิ่มยอดขายและปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงาน คุณอาจพบโอกาสในการขยายฐานลูกค้าหรือเข้าสู่ตลาดใหม่ การวิจัยตลาดและการวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าจะช่วยให้คุณสามารถปรับกลยุทธ์การขาย ให้ตรงกับความต้องการขององค์กลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้เทคโนโลยีและการตลาดดิจิทัลอาจช่วยเพิ่มช่องทางการขาย และการเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆ การพัฒนาเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันสำหรับธุรกิจของคุณอาจเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการขยายธุรกิจอย่างรวดเร็วเกินไปการเติบโตอย่างมั่นคง และยั่งยืน ควรเป็นเป้าหมายหลักของคุณการบริหารจัดการสต็อกสินค้าและการควบคุมต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยรักษาผลกำไรและความมั่นคงทางการเงินของธุรกิจ เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรอาจมีโอกาสในการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาการเดินทางเหล่านี้ อาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตทั้งในด้านการงานและการเรียนรู้ สำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจคุณอาจได้พบปะกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ หรือได้เรียนรู้แนวคิด และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับงานของคุณได้การเตรียมตัวอย่างดี และการวางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุด จากการเดินทางเหล่านี้ สำหรับการเดินทางเพื่อการศึกษาหรือการฝึกอบรมนี่อาจเป็นโอกาสในการเพิ่มพูนความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับความก้าวหน้าในอาชีพของคุณการเปิดใจรับประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆ จะช่วยขยายวิสัย เดือนนี้ชาวราศีมังกรจะพบกับพลังงานที่เข้มข้นและท้าทายดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจร ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสื่อสารและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนี้อาจทำให้คุณต้องพัฒนาทักษะการสื่อ และจัดการกับความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันอย่างรอบคอบมากขึ้น ดาวพฤหัสบดีจะเพิ่มความมั่นใจและโชคดีให้กับคุณทำให้คุณมีเสน่ห์ และดึงดูดผู้คนได้มากขึ้นในขณะที่ดาวอังคารจะเพิ่มพลังงานและความกระตือรือร้นในเรื่องความรักและความคิดสร้างสรรค์ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวมังกรที่มีคู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการสื่อสาร และการเข้าใจกันมากขึ้นดาวเสาร์ในบ้านที่สามจะท้าทาย ให้คุณพัฒนาวิธีการสื่อสารกับคู่ของคุณอาจมีบางช่วงที่คุณรู้สึกว่าการสื่อสาร เป็นไปอย่างยากลำบากแต่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้ที่จะเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายมากขึ้น ดาวพฤหัสบดีจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและเสน่ห์ให้กับคุณทำให้คู่ของคุณรู้สึกดึงดูด และประทับใจในตัวคุณมากขึ้นนี่เป็นเวลาที่ดีในการแสดงความรักและความชื่นชมต่อกันและกันอย่าลังเลที่จะบอกคู่ของคุณว่าคุณรักและชื่นชมเขาเธอมากแค่ไหน ดาวอังคารจะเพิ่มความหลงใหลและความกระตือรือร้นในความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึกอยากทำ กิจกรรมสนุกๆหรือผจญภัยร่วมกับคู่ของคุณการวางแผนทำ กิจกรรมใหม่ๆ ด้วยกันจะช่วยเติมความตื่นเต้นให้กับความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนี้กลายเป็นการเร่งรีบหรือใจร้อนจนเกินไปใช้พลังงานนี้อย่างสร้างสรรค์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวมังกรที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสดาวพฤหัสบดีจะเพิ่มเสน่ห์ และความมั่นใจให้กับคุณทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้มากขึ้นนี่เป็นเวลาที่ดีในการออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ และแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณ ดาวอังคารจะเพิ่มความกล้าและความกระตือรือร้น ในการเข้าหาคนที่คุณสนใจคุณอาจรู้สึกมีแรงบันดาลใจ ที่จะทำความรู้จักกับคนที่ดึงดูดใจคุณมากขึ้นอย่ากลัวที่จะแสดงความสนใจหรือเริ่มต้นบทสนทนา ดาวเสาร์เตือนให้คุณระมัดระวังในการสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ แม้ว่าคุณจะรู้สึกตื่นเต้นและกระตือรือร้นแต่ก็ควรให้เวลากับการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่าด่วน ตัดสินใจหรือผูกมัดตัวเองเร็วเกินไป ดาวศุกร์ที่โคจรอาจทำให้คุณรู้สึกถึงความปรารถนาที่ซ่อนเร้น หรือความรักที่ไม่สมหวังในอดีตนี่เป็นโอกาสที่ดีในการทำความเข้าใจและปล่อยวางความรู้สึกเหล่านี้เพื่อเปิดใจรับความรักใหม่ๆ ที่จะเข้ามา คำแนะนำเพิ่มเติม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการพัฒนาทักษะการสื่อสาร จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในความสัมพันธ์เดือนนี้ฝึกฝนการฟังอย่างตั้งใจ และการแสดงความรู้สึกของคุณอย่างชัดเจนและจริงใจ ใช้พลังงานของดาวพฤหัสบดีเพื่อสร้างความมั่นใจ และแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณแต่ก็อย่าลืมใช้ความรอบคอบของดาวเสาร์ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ สำหรับคนมีคู่การทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันจะช่วยเติมความตื่นเต้นให้กับความสัมพันธ์ในขณะที่คนโสดควรเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ แต่ก็ไม่ควรรีบร้อนจนเกินไป โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายสำหรับชาวราศีมังกร ในด้านความรักการรักษาสมดุลระหว่างความกระตือรือร้น และความรอบคอบจะช่วยให้คุณสามารถสร้างหรือพัฒนาความสัมพันธ์ ที่มีความหมาย และยั่งยืนจงเชื่อมั่นในตัวเอง และเปิดใจรับโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแต่ก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณและความรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ